หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ นสส ค่ะ บูรณาการร่วมกับ มทบ สิบสาม นำหน่วยทหารทั้งกองทัพบกและกองทัพอากาศ ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ร่วมพิธีสวนสนามและกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล เนื่องในวันกองทัพไทยค่ะ ที่สนามศรีหราชเดโช หน้ากองบัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พลโทวัฒนาฉัตรรัตนแสง ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เป็นประธานนำกำลังพลจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ มณฑลทหารบกที่ สิบสาม และหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ทั้งกองทัพบกและกองทัพอากาศ รวม ห้า กองพันสวนสนาม ประกอบด้วยกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ กองพันรบพิเศษที่หนึ่ง กรมรบพิเศษที่หนึ่ง กองพันบริการ กองบริการ ศูนย์การบินทหารบก กองพันบริการ กองบริการ ศูนย์การทหารปืนใหญ่ และกองบินสอง กองทัพอากาศ รวมถึงผู้ร่วมพิธีกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน เข้าร่วมพิธีสวนสนามประธานสัตย์ปฏิญาณตน สวนสนามปฏิญาณตนของทหารในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ต่อเบื้องหน้าธงชัยเฉลิมพล ซึ่งเป็นเครื่องหมายแทนองค์พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยและเป็นหลักชัยของทหารทั้งปวง ซึ่งเป็นพิธีเพื่อให้ทหารได้ยึดมั่นและรักษาคำสัตย์ในการปฏิบัติหน้าที่ในความรับผิดชอบ เพื่อส่วนรวมและประเทศชาติอย่างดีที่สุด และยังแสดงถึงการเป็นทหารอย่างสมบูรณ์ เนื่องในวันกองทัพบก และวันกองทัพไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นพิธีอันทรงเกียรติ และเป็นกิจกรรมที่สำคัญยิ่งของทหาร ซึ่งทหารทุกคนจะต้องผ่านพิธีนี้ จึงจะถือได้ว่าผ่านการเป็นทหารโดยสมบูรณ์ และถือเป็นเกียรติประวัติแก่ผู้เข้าร่วมพิธี